สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานครับเรายังอยู่กันในซูเราะห์อัลฆอชิยะห์นะครับเราก็เรียนรู้กันมาจนกระทั่งถึงในโองการที่18วันนี้เราก็จะได้ขึ้นสู่โองการที่19กันนะครับพี่น้องครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับสาระได้รับประโยชน์กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็คุ้มค่ากับเวลาที่พี่น้องได้มานั่งฟังนะครับก็อยากที่จะเริ่มต้นในส่วนของตัฟซีรในซูเราะห์อัลฆอชิยะห์โองการที่19กันต่อเนื่องไปเลยนะครับพี่น้องไปดูนะครับในโองการที่19ของซูเราะห์อัลฆอชิยะห์ใครมีอัลกุรอานแปลไทยหรือใครมีอัลกุรอานอยู่ในมือก็สามารถที่จะเปิดดูได้เลยนะครับในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเชิญชวนบรรดามนุษยชาติบรรดาผู้ศรัทธาที่มีสติสัมปชัญญะได้พินิจพิจารณากับสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างมานะครับไปดูกันว่าพระองค์กล่าวถึงอะไรกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วะอิลัลญิบาลิกัยฟะนุซิบัต นะครับอันนี้อยู่ในโองการที่19นะครับในโองการที่19นี่พี่น้องครับเราก็เหมือนเดิมนะครับว่าวาวุลอาติฟะนะครับเป็นวาวเชื่อมแล้วก็มีฮารฟุจัรรินวะอิลาวะอีลานะครับและยังนะอัลจิบาลีอัลจิบาลีเป็นอิสมุนมัจรูรอ่านเป็นจิบาลีนะครับแล้วก็ไกฟะนะเป็นอิสมุนอิสติฟฮามนะครับเป็นการตั้งคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานุซีบัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เป็นฟิอลุมาดินมับนีลินมัจฮูลอีกแล้วนะครับคำว่านุซีบัตตรงนี้แปลว่าอะไรพี่น้องนะครับแปลว่าปักนะครับแปลว่าปักนะพี่น้องแปลว่าทิ่มลงไปปักลงไปในประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบอกอะไรกับพวกเราไปดูความหมายโดยสรุปกันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอิลัลจิบาลิกัยฟานุซิบัต นะและมนุษย์เนี่ยไม่พิจารณาบ้างดอกหรือว่านะภูเขาเนี่ยนะอัลจิบาลนะจาบาลุนแปลว่าภูเขาหนึ่งลูกจิบาลุนแปลว่าบรรดาภูเขาต่างๆมากมายที่มันมีอยู่ที่เราเห็นกันในทุกๆวันเนี่ยนะครับนะพี่น้องครับอัลจิบาลเนี่ยภูเขาเนี่ยมันถูกอะไรมันถูก ปักมันถูกตรึงหรือว่ามันถูกปักหมุดเอาไว้ยังไงนะครับดังนั้นในประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวแบบนี้เพื่อที่จะเป็นการนะครับให้มนุษย์เนี่ยได้รู้เนี่ยว่าอิลันจิบาลีว่าอิลันจิบาลีคำอธิบายนะครับคำว่านุซิบัตเนี่ยก็อายุยุอิลัตนะมันซูบะตันกออิมะตันซาบิตะตันแปลว่าถูกทำนะครับถูกทำถูกปักเอาไว้นะให้มันคงอยู่แล้วก็มีความมั่นคงอัลอัสลูและความหมายเดิมๆของคำคำนี้เนี่ยก็คือนาซอบุนนะครับนาซอบุนยาดุลลุอาลาอิกามะติชัยอินอิฮดาฟินฟีอิสติวาอินก็หมายถึงการบ่งชี้ถึงการดำรงคงอยู่อย่างมั่นคงของสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยมีจุดประสงค์แล้วก็มีการ นะครับอยู่อย่างมั่นคงนะครับมีตัวตนนะครับที่อยู่อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ในตรงนี้เองนะครับนักวิชาการก็อธิบายเอาไว้นะครับบอกว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิลัลจิบาลิไกฟะนุซิบัตอายุอาฟะลายันซุรูนะอิลัลจิบาลิไกฟะว่าโอกีมัตนะครับหรือว่าโอกีมัตนะอาลาไฮอะตินบาฮิรอตินนะไม่มนุษย์เนี่ยไม่พิจารณาไม่ลองไปมองดูบ้างดอกหรือนะครับว่าอะไรครับว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันอยู่มันถูกปักอย่างไรมันถูกปักหมุดเอาไว้อย่างไรนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้คำว่านุซิบัตตรงนี้นะครับนักวิชาการก็บอกว่าโอกีมัตนะครับมันถูกสร้างเอาไว้นะอาลาไฮอะตินให้มันมีรูปร่างนะครับให้มันมีรูปร่างเนี่ยบาฮิรอตินที่มีความสวยสดงดงามขนาดไหนอิดฮิยามุนตะซิบะตุนจามิดะตุนซาบิตะตุนลาตับเราะฮุ ลาตับเราะฮุมะกานะฮาวะลาตัสกุตูและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกต่อนักวิชาการอธิบายเอาไว้แบบนี้บอกว่ายังไงพี่น้องไปดูนะครับสิ่งที่นักวิชาการอธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะได้ บอกถึงความมั่นคงแล้วก็บอกถึงความแน่นหนาของ ภูเขาหรือว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างมันมาเนี่ยนะครับว่าพระองค์ได้ทรงทำให้มันมีความตั้งสูงเด่นตรงตระหง่านตรึงตระหง่านนะครับมันซิบะ มุนตาซิบะตุนจามิดาตุนยืนอย่างอยากยืนหยัดอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็อะไรครับซาบิตะตุนก็แปลว่ามั่นคงเช่นเดียวกันลาตับเราะฮุมะกานะฮาวะลาตัสกุตูและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนที่โยกย้ายไปโยกย้ายมาไม่ใช่อันนี้คือลักษณะของภูผาหรือภูเขานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับปักมันเอาไว้ให้อยู่อย่างมั่นคงอยู่ในที่ตั้งของมันนะครับโดยที่นะไม่ สั่นไหวไม่สั่นสะท้านนะครับไม่ย้ายไปย้ายมาเหมือนกับก้อนเมฆบนท้องฟ้านะครับดังนั้นตรงนี้เองนะครับนักวิชาการนะท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับอายุยุอิลัตมันซูบะกออิมะตันซาบิตะรอซียะรอซียะตุนลิอัลลาตามีดัลอัรดุบิอะฮลิฮานะครับก็บอกเอาไว้ว่านะถูกทำเอาไว้นะครับภูเขาเนี่ยถูกปักเอาไว้ถูกตรึงเอาไว้นะเพื่อที่จะให้มันมีความมั่นคงเพื่อที่จะให้ผืนแผ่นดินนะครับที่ถูกทำให้มันยืดยาวราบเรียบเนี่ยนะครับได้คนได้สัญจรแล้วมันก็ไม่ให้เนี่ยแผ่นดินที่ราบเรียบเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับวะญะอะลาฟีฮามาญะอะละมินัลมานาฟิอิวัลมาอาดินแล้วก็ให้ผู้คนนะครับได้มีการใช้ประโยชน์จากภูเขาแล้วก็มันมีแร่ธาตุต่างๆมากมายที่อยู่ในภูเขานะครับดังนั้นนี่คือประโยชน์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างภูเขามาเพื่อที่จะบ่งบอกให้รู้ว่ามันมีประโยชน์ของมันนะดังนั้นพี่น้องครับ ใครจะบอกว่าสิ่งนี้มันไม่มีประโยชน์นั่นมันก็เป็นความเข้าใจของเขานะครับมันเป็นความเข้าใจของเขาซึ่งนะครับสิ่งที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมานะครับแล้วก็บอกให้กับพวกเราได้รู้เนี่ยมันเป็นความนะครับมันเป็นความรู้ที่ชัดแจ้งมันเป็นความรู้ที่แท้จริงนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยไม่ได้หลงนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีผู้สร้างเมื่อมันไม่มีผู้สร้างเนี่ยจะไม่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มากล่าวมาบอกแบบนี้หรอกอันนี้คือการกล่าวคือการยืนยันว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้สร้างมันอย่าง แท้จริงแน่นอนนะครับแล้วก็ในโองการที่20อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมาวะอิลัลอารฎิไกฟะซุติฮัต วะอิลัลอารฎิไกฟะซุติฮัตนะครับอ๋อเช่นเดียวกันพี่น้องครับว่าวาวอาว่าตรงนี้เป็นวาวอาติฟะนะครับเช่นเดียวกันนะแล้วก็เป็นอีลาก็เป็นฮารฟุจัรรินนะครับอัลอารดีเป็นอิสมุนมัจรูรุนไกฟะนะอิสมุนอิสติฟฮามนะครับเป็นคำถามซุติฮัตนะเป็นฟิอลุมาดินมับนีลินมัจฮูลเช่นเคยพี่น้องสังเกตดูนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในประโยคในซูเราะห์นี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่พระองค์เลือกใช้คำที่เป็นฟิอลุมาดินมับนีลินมัจฮูลในการจบท้ายอายะห์แต่ละโองการแต่ละโองการเนี่ยพี่น้องครับมันคือการแสดงออกถึงวาทะมันคือวาทศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ทำยากมากไม่มีมนุษย์แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาทำแบบนี้ให้มันเป็นคำที่อยู่ในตราชั่งเดียวกันทุกๆโองการในทุกๆอายะเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากนะจะพูดประโยคหนึ่งประโยคใดกราบโครงกร100แก้วร้อยกองอันหนึ่งอันใดเนี่ยแล้วให้มันสัมผัสกันนะครับทั้งประโยคท้ายและประโยคหลังเนี่ยพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ยากดังนั้นนักศึกษาศาสตร์นักอักษรศาสตร์ภาษา ต่างๆนะครับเวลาที่มาศึกษาอัลกุรอานเนี่ยยอมนะครับทุกคนเนี่ยยอมอัลกุรอานเลยดังนั้นมาดูความหมายของคำว่าซูติฮัตซูติฮัตเป็นฟิอลุมาดินมับนีลินมาจฮูนตรงนี้ครับไปดูนักวิชาการที่เขาอธิบายกันคำว่าซูติฮัตนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนได้อธิบายคำว่าซูติฮัตอายุบูซิตัตว่ามุดดัตบูซิตัตแปลว่าถูกทำให้แผ่ถูกทำให้ไกลกระจายนะครับวะมุดดัตก็ถูกทำให้มันยื่นออกไปนะครับวะอัสลุนเนี่ยก็คือวะซอตุนเนี่ยก็ยะดุลลุอาลาบาซอติชัยอีวะมัดดิฮีก็คือการที่แผ่กระจายสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไปทำให้มันยื่นออกไปนะครับอันนี้ก็อยู่ในความหมายและคำอธิบายนะครับของ นะครับกอรีบุลกุรอานลิอิบนิกุตัยบะห์นะครับในหน้าที่525แล้วก็ท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีเนี่ยก็ได้อธิบายเอาไว้เหมือนกันในตำราอธิบายนะครับหนังสืออักษรนะครับอักษรศาสตร์ภาษาอาหรับเนี่ยมะกอยิสอัลลุกอฮ์นะครับของอิบนิมาริสนะครับก็อธิบายเอาไว้เช่นนั้นดังนั้นพี่น้องครับนี่ คือสิ่งหนึ่งที่บอกให้ได้รู้ว่าคำว่าซูติฮัตก็คือการถูกทำให้แผ่ขยายถูกทำให้กว้างไปนะครับประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงอายุอาฟาลายันซุรูนะอิลัลอารดิไกฟะบาซอตะฮัลลอฮุไปดูซิมนุษย์ไปพิจารณาดูนะครับไปลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเนี่ยนะครับคืออะไรล่ะก็แผ่นดินไงนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนี่ว่าอิลัลอารดิไกฟะวะอิลัลอารดิไกฟะซูติฮัตและมนุษย์เนี่ยไม่พิจารณาดูดอกหรือนะว่าแผ่นดินนะแผ่นดินเนี่ยพิจารณาดูแผ่นดินเนี่ยนะครับมันถูกแผ่มันถูกทำให้ราบอย่างไรนะครับนี่คือการตั้งคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือนะพระองค์เป็นผู้ทรงทำให้มันราบเรียบวะจะอะละฮานะ ซาตอฮันนะ ซะตัสตะกิรุอะลัยฮาอัลมัคลูกอตุก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้มันแผ่กว้างใหญ่ทำให้มันแผ่กระจายราบเรียบนะครับเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้บรรดามวลมนุษย์นะให้บรรดามนุษย์ให้สิ่งถูกสร้างทั้งหลายที่เป็นปศุสัตว์นะครับได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้สัญจรนะครับได้เดินไปนะครับในทางที่เขาอยากจะไปนะครับดังนั้นในตัฟซีรของอิบนุญะรีรก็ได้อธิบายเอาไว้แบบนี้นะครับในตัฟซีรอัลวะซีตของลิลวาฮิดีก็ได้อธิบายเอาไว้อย่างนั้นที่ตัฟซีรของท่านอิบนุกะซีรก็เช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับและท่านอิบนุกะซีรอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งฟะนับบิอัลบะดาวีอะลาอัลอิสติดลาลิบิมายุชาฮิดุฮูมินฆอยริลลซีมินฆอยริฮิลลซีวะฮุวะรากิบุนอะลัยฮิก็คืออันเนี้ยนะครับถ้าจะพิจารณาให้ดีจงดูพิจารณาดูให้ดีจงนึกให้ดีนะอัลบะดาวีอยู่นะครับ ชนเผ่าอาหรับที่เป็นชนเผ่าอาหรับเร่ร่อนนะครับชนเผ่าบาดาวีเนี่ยอาลันอิสติลาเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะครับเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญเลยที่จะบ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่านะพื้นแผ่นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะใช้ให้มันราบเรียบเนี่ยพระองค์ทำให้เห็นเลยให้คนเผ่าบาดาวีเนี่ยเห็นเลยนะว่านะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะทำได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าเพราะพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับการร่อนเร่พเนจรไปในหน้าแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุวะรอกิบุนเขาขี่ยานพาหนะเขาขี่อูฐขี่ม้าขี่ลานะครับเดินทางรอนแรมไปสร้างรกรากสร้างถิ่นฐานในสถานที่ต่างๆบนพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์เนี่ยนะเขาก็เห็นเนี่ยชนเผ่าบาดาวีนี่คือตัวอย่างที่บ่งชี้ให้ได้อย่างชัดเจนเลยท่านอิบนุกะซีรก็ได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้แบบนี้นะครับวัสสมาอิลละตีฟาวกะรอซิฮีแล้วก็ไอ้ท้องฟ้าที่มันอยู่บนหัวของมนุษย์เนี่ยแหละวันจีบาลิลลซี ตุจา ฮะฮูแล้วก็ไอ้อะไรครับไอ้ภูเขาเนี่ยที่มันถูกปักตึงเอาไว้ที่เราได้เห็นเนี่ยท้องฟ้าที่มันอยู่เหนือหัวของเราเนี่ยวัลอาริลละตีตะตะฮาแล้วก็ไอ้พื้นดินที่มันอยู่ใต้เราเนี่ยนะครับมันคือตัวบ่งชี้ที่สำคัญเลยอาลากุดรติคอลิกินะซาลิกะวะซาอิวะซอนิอิฮีมันเป็นตัวบ่งชี้สำคัญที่จะบ่งบอกให้รู้ถึงความสามารถความเดชานุภาพของพระผู้สร้างซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยกับพระองค์เองวะลิอันนะฮุรร็อบบุลอาซีมุลคอลิกุ นะอัลมุตะศรริฟุอัลมาลิกุนะครับตรงนี้เองนักวิชาการมุฟัสซีนบอกว่ายังไงบอกว่าแท้ที่เองพระองค์นั้นคือผู้ทรงบริหารจัดการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นผู้ทรงสร้างนะครับที่ได้ทรงให้คุณูปการและเป็นผู้ทรงครอบครองเป็นผู้ทรงมหาอำนาจมากที่สุดวะอันนะฮูลาวะอันนะฮูวะอันนะฮุลอิลาฮัลลซีลายัสตะฮิกุอัลอิบาดะตุอัลอิบาดะตะซิวาฮูดังนั้นแท้จริงพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงไม่มีใครที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะที่จะมาเทียบเท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่แหละครับนักวิชาการอธิบายถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พยายามบอกกล่าวให้เราได้รู้นะครับนี่คือความสำคัญนะครับซึ่งนักวิชาการก็ได้หยิบยกหะดีษอีกบางบทนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นะครับได้ นะครับกล่าวกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเรียกว่าอะไรครับฟาจาอารอจุลุนมินอะลินบาดียะห์เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายชนบทเป็นคนชนบทได้มาหาท่านนบีแล้วก็มากล่าวกับท่านนบีว่ายามุฮัมมัดโอมุฮัมมัดเอ๋ยอินนะฮูอาตานา รอซูลุกะฟาซะอะมะละนาอันนะกะตัซอุมะ อันนะกะตัซอุมุอันนัลลอฮะอัรซะละกะมุฮัมมัดเอ๋ยจงนำมาให้ฉันดูสักสิ่งหนึ่งสิสิ่งที่จะเป็นการยืนยันกับคำกล่าวอ้างของท่านเนี่ยที่ท่านเนี่ยมักจะกล่าวอ้างว่าอัลลอฮ์ส่งท่านมาอัลลอฮ์ทำสถาปนาท่านมาเนี่ยยกตัวอย่างมาสิลองบอกมาสินะครับนะ ก็ละซอดะก็ว่า นะครับบอกว่าท่านเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจริงๆก็ละซอดะก็ละฟะมันคอละกัสสมะท่านลองบอกฉันหน่อยสิว่าใครที่เป็นผู้ท่านนบีถามนะครับถามกลับเข้าไปนะครับบอกว่ายังไงฟะมันคอละกัสสมะ ฉันขอถามท่านหน่อยว่าใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าใครเป็นผู้สร้างท้องฟ้าก็อัลลอฮุเขาก็ตอบนะอาหรับชนบทคนนี้เนี่ยเขาก็ตอบว่าก็อัลลอฮ์นะสินะก็ละฟามันคอละกัลอัรฎอแล้วก็ใครกันที่เป็นผู้สร้างพื้นแผ่นดินเนี่ยนะเขาก็ตอบว่าก็อัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์นะสินะครับกอละฟามันนะซอบะฮาซิฮินจิบานวะญะอะละฟีฮามาญะอะละแล้วใครเป็นผู้ที่ทำให้แผ่นดินนั้นมีความราบเรียบนะใครกันที่เป็นผู้ทำมันชายอาหรับชนบทคนนี้ก็บอกกอลัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์นะสินะครับก็ละ ฟะกอละ ฟะบิลลาซีคอละกัสสมาอะวัลอัรฎวะนะซบะฮาซิฮิลจิบาลนะอัลลอฮุอัรซะละกะนะตรงนี้เองนะครับนะก็ บอกว่ายังไงครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าฉันขอสาบานกับผู้ที่ทรงสร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินและก็ทำให้แผ่นดินทำให้ นะครับทำให้ภูเขานั้นเป็นที่ นะครับทำให้แผ่นดินนั้นเป็นที่ราบเรียบด้วยกับการมีภูเขานั้นปักตรึงเอาไว้อัลลอฮฺอัรซะลากะ นะครับแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นส่งท่านมาใช่หรือไม่นะท่านนบีก็กล่าวต่อนะครับบอกว่านะอัมใช่นะฟะกอละซะอะมะรอซูลุกะอันนะอะลัยนาคัมซะศอลาวาตินเยามินาวะไลละตินาดังนั้นนะเมื่อท่านเชื่อแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างนั่นสร้างนี่สร้างนู่นมาแล้วท่านเชื่อแล้วว่าฉันเนี่ยเป็นศาสนทูตที่ถูกแต่งตั้งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยดังนั้นจำเป็นสำหรับท่านแล้วนะกับการที่ท่านนั้นจะต้องทำอะไรทำการละหมาดนะครับกับการที่ท่านนั้นจะต้องทำการละหมาดนะจำเป็นที่ท่านจะต้องทำการดำรงการละหมาดเอาไว้ทั้ง5เวลาใน1วันใน1คืนนะครับนะก็ละซอดะกอกะ นะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ได้กล่าวนะครับยืนยันตรงนี้ให้กับผู้ชายคนนี้ว่าเขานั้นเป็นบุคคลที่ได้เป็นมุสลิมแล้วนะครับสิ่งที่เขาได้พูดสิ่งที่เขาได้ยืนยันตัวของเขาเองเนี่ย เป็นการบ่งบอกให้ได้รู้แล้วว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็หะดีษบทนี้นะครับค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมหยิบยกมาเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ในส่วนในประเด็นที่นะครับเขายืนยันว่าการสร้างชั้นฟ้าการสร้างแผ่นดินนั้นเป็นการสร้างมาจากพระผู้เป็นเจ้าที่ชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหยิบยกตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันยืดเยื้อเกินไปนะครับให้พี่น้องได้รู้และเข้าใจประเด็นว่าเวลาที่บรรดานักวิชาการหยิบยกเรื่องราวต่างๆในการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยจากอัลกุรอานเองก็ตามหรือจากหะดีษก็ตามเนี่ยพี่น้องครับเรื่องต่างๆจะถูกนะครับนำมาขมวดเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาอยู่ในประเด็นเดียวกันดังนั้นตรงนี้เองครับเป็นเรื่องราวนะครับที่เราได้จากอายะห์อัลกุรอานในโองการที่18แล้วก็โองการที่19นะครับมาถึงโองการที่20นะพี่น้องครับดังนั้นวันนี้ก็อยากจะได้พูดคุยกับท่านพี่น้องต่อนั่นแหละครับแต่ว่าเวลาหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อไปเราคงจะได้มีโอกาสกลับมาพบปะแล้วก็พูดคุยกันในวิชาหรือว่าในรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยก็คือในโองการที่21โองการที่22ไล่เรื่อยไปถ้าจบได้ก็จะพยายามจบให้ไวนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้ขออนุญาตจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์